สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้รอบบ่ายประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม หกห้า ทองร่วงแรง ลบ สี่ร้อย บาท อัปเดตราคาทองล่าสุด สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองรอบบ่ายประจำวันที่ สิบห้า กันนะครับ รอบนี้ราคาทองปรับลดลงถึง เจ็ด ครั้ง ขณะนี้ลบ สี่ร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นหนึ่ง บาท ขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองโลกสปอตอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า จุด ค่าเงินบาท สามสิบสามบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปมารับชมราคาทองคำแท่ง บวกค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียม และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยตามที่แสดงสามารถตรวจสอบได้เลย มีตั้งแต่ หนึ่ง กรัมถึงน้ำหนัก สิบ บาทนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ